สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรในกล่องกับพี่ชินคนเดิม สวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวล่ามาแรงนะครับผมที่ทำให้สายเปย์หลายๆคนหรือว่าสายเก็บ waifu หลายๆคนเนี่ยช็อกกันไปตามๆกันนะครับผมนั่นก็คือการปรากฏแบนเนอร์นะครับผมของอีเวนต์แบนเนอร์ Magical Girl นั่นเองนะครับผม Magical Girl Erika ไม่ใช่นาโนฮะนะผมเกือบพูดนาโนฮะแล้วนะครับผมคราวนี้แบนเนอร์นี้มันส่งผลยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นการการันตีแล้วว่าตู้กาชาตู้ถัดไปนะครับผมที่ต่อจากชูล่าคือตู้ของ Nina นั่นเองนะครับ ซึ่งการมาของ Nina นั้นเนี่ยทำให้ทุกๆคนเนี่ยอาจจะแบบเริ่มชั่งใจแล้ว เฮ้ย Nina มาแล้ว แล้วทำยังไงดี เพราะ Nina ก็เป็นตัวละครสีแดงเช่นเดียวกันนะครับเหมือนเหมือนชูล่าตอนนี้ไง ผมเชื่อว่ามันมีบางคนที่ตอนเนี้ยยังไม่มีชูล่า แล้วก็เริ่มสงสัยในตัวเองแล้วว่า เฮ้ย เราควรจะเปิดชูล่าให้ได้ก่อนที่กาชาจะออกไปดี หรือว่าเราควรจะไม่เปิดแล้วดองเก็บไว้เปิด Nina ดีนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกันนะครับผมว่า เอ้ยชูล่ากับ Nina ตัวละครสองตัวนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม เราเข้าไปที่ Character Data นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่ม Nina เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผม คราวนี้มาดูที่ชูล่าก่อนนะครับ เดี๋ยวขอสรุปชูล่าสั้นๆก่อนละกัน ชูล่าเป็นตัวละคร ห้า ดาว สีแดงนะครับผม ที่ไม่ใช่ตัวละคร limited ชูล่าเนี่ยที่เลเวลตันนะครับผม ค่อนข้างที่จะมีพลังชีวิตที่เยอะมาก คือมีพลังชีวิตที่ แปดพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ คือเยอะมากๆ พลังโจมตี defense ก็คือโอเคมาตรฐานนะครับผม ด้วยความที่ว่ามี เอช พี เยอะนะครับ แล้วสเกลของพลังโจมตี หรือท่าไม้ตายต่างๆของชูล่าเนี่ยจะคิดตามพลังโจมตีและ เอช พี เป็นหลักเห็นไหม ทำให้ชูล่าเป็นตัวละครที่สามารถ boost เอช พี แล้วก็ตีแรงขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่จำเป็นต้อง boost attack อย่างเดียวเนาะทำให้ถ้าเกิดเรา boost เอช พี เยอะชูล่าก็คือตีแรงแล้วก็ตายยากนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นข้อดีของชูล่ามากๆ นอกจากนี้ชูล่านั้นเนี่ยยังมีความสามารถในการทำให้ศัตรูติด Defense Down ถึง สอง ท่าด้วยกันนะครับ เห็นไหมลดพลังป้องกัน สอง ท่าเลยนะอ่าเขาใช้ว่า Defense Drop นะครับขออภัย Defense Drop นะครับ แล้วก็ชูล่ายังสามารถทำ Attack Drop หรือคือลด Attack ได้ด้วยทำให้ชูล่าเป็นตัวละครที่สามารถลด Attack ลด Defense ศัตรูได้ในคนคนเดียวนะครับ นอกจากนี้การกดชูล่าโหมดทำให้ท่าต่างๆเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้น และเพิ่มพลังโจมตีและ speed ให้ชูล่าเองด้วยนะครับ อันนี้คือดีมากๆ โดยรวมคือตอนนี้เนี่ยถึกแล้วก็มีลด Defense ลด Attack ตีแรงในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่ตายก็ไม่ได้แรงถึงขนาดที่ว่า burst ศัตรูตุ้มเดียวนะครับตาย เพราะว่ายังไง cooldown ท่านี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่คือเป็นข้อเสียนิดนึงละกัน cooldown ถ้าไม่ตายเยอะไปนะครับ แต่ว่าก็แลกกับการที่สามารถลด defense ลด attack ได้นะครับผม ในอนาคตถ้าเกิดมีอุปกรณ์ส่วนตัวเข้ามานะครับชูล่าก็จะมีความถึกมากกว่านี้อีกนะครับผมตายยากมากกว่านี้อีก ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เออถ้าเกิดใครอยากได้ตัวที่มันรับ damage เยอะๆนะครับก็ชูล่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม คราวนี้มาดู Nina บ้างนะครับ Nina เป็นตัวละครสีแดง ห้า ดาว ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบอ่า the best of Loli นะครับผมไม่ใช่ โอ้ยผิดเรื่องแล้ว คือ body น้องก็โลลิจริง แต่ว่าไฟหน้านี่ไม่โลลินะครับผมบอกเลย แล้วก็ตัวการแต่งกายนะผมพูดตรงๆผมถูกใจมากกว่าชูล่าอีกนะ เพราะน้องจะมาแนวสาวน้อยเวทมนต์นะครับ ซึ่งจะมีอ่าผมพูดตรงๆมันคล้ายๆการ์ตูนเรื่อง Magical Girl Nanoha ค่อนข้างมากนะครับผมก็จะเป็นการแต่งกายประมาณนี้แหละ คือมันมีความเท่ๆอยู่ในตัวครับ ก็มีความ mechanic ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ Nina โดดเด่นเรื่องอะไรนะครับผม Nina โดดเด่นเรื่องของการทำ damage อย่างรุนแรงใส่เป้าหมาย หนึ่ง ตัวนะครับ รุนแรงมากแล้วก็ต่อเนื่องมากด้วย เพราะอย่างน้อยเนี่ยคือน้องย้ำท่าไม้ตายได้ สอง ทีแล้วอะเก่งมากๆนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูความสามารถต่างๆของน้องกันดีกว่านะครับผม ท่าโจมตีของน้องมี สาม ท่านะครับ ท่าที่ หนึ่ง ชื่อว่า Arc of Holy Blade นะครับผม ฟาดเลย
アークスラッシュ。
เออ เอ้ย เสียงน่ารักนะ
アークスラッシュ。
น่ารักครับ Arc คือ Slash นะครับผม ท่านี้บอกไว้ว่า Nina จะใช้คาถาเวทมนต์ที่มีรูปร่างเป็นดาบ คือคือมันเป็นคาถาเวทมนต์นะ น้องถือคาถาเวทมนต์นะครับคำอธิบายเขียนไว้อย่างนี้เลย Magic Staff นะครับ ถ้าเกิดใครบอกว่าน้องเอาดาบไปฟันนี่คือไม่ใช่นะครับ น้องใช้คาถาเวทมนต์ที่มีรูปร่างเป็นดาบนะครับผม พลังโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี ซึ่งเออแรงอยู่นะ แรงอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดสถานะ Feeble สอง turn นะครับ Feeble ก็คือจะทำให้ buff ไม่ทำงานนะครับผม เฮ้ย อันนี้น่ากลัวนะ สอง turn ด้วยนะ หมายความว่าถ้าเกิดแบบมี buff อะไรติดอยู่มันก็จะไม่ทำงาน โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ท่าสองครับผมชื่อว่าท่า The Dawn นะครับ Nina นะครับผมจะทำการ reset cooldown ของท่าไม้ตาย Final Dawn นะครับผม และทำให้ตัวเองได้รับโบนัส turn ทันที บวกพลังโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก Critical Damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn น่ากลัวมาก คือ reset cooldown จะได้ turn เลย ก็หมายความว่าความแรงจะมากขึ้นแล้ว เพราะมี buff Attack และ Critical Damage Boost นะครับผม ท่านี้เนี่ยโอเค cooldown อยู่ที่ ห้า turn บวก หนึ่งจะเหลือ สี่ turn นะครับผม ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมยังไม่กดใช้ท่านี้นะ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ มาดูท่าไม้ตายบ้าง ท่าไม้ตายชื่อว่าท่า Final Dawn นะครับผม Nina ใช้คาถาเวทมนต์นะครับ โจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัว ด้วยความแรง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี คือเยอะนะนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มความแม่นยำในท่านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้จะลด cooldown ของท่าที่สองนะครับ skill ที่สอง สอง turn อ่ะ อ่ามาถึงตรงนี้ทุกคนน่าจะเริ่มแบบ เฮ้ย หมายความว่าถ้าสองท่าสามมันวนกันได้อย่างนั้นเหรอ ถูกต้องครับผม ก็ดื่นเรามาใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ใช้ท่าไม้ตายก่อนเลยนะครับผม ท่าไม้ตายชื่อว่าท่า Final Dawn นะครับผม ฮึบ ฮึบ
慈悲なる宣言よ。終焉の諸行をくれたまえ。ファイナルデ
อ่ะนี่คือท่าไม้ตายของน้องนะครับ ถ้าสังเกตก็คือคำพูดภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่า Final Day Break นะครับ อันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดมันเป็นคำว่า Day Break อ่ะ มันจะพูดยังไงดี ผมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษมันมีความแบบ sensitive เรื่องของคำหรือเปล่า เขาก็เลยเปลี่ยนคำนะครับ แต่เห็นอย่างนี้บ่อยนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ คราวนี้มาดูท่าที่สองบ้างนะครับ พอกดปุ๊บใส่ตัวเองนะครับ
サンライズフォーム。
อ่ะ มันก็จะ reset ท่าไม้ตายทันทีเห็นไหมครับ เมื่อกี้ยัง cooldown อยู่เลย เวลาน้องใช้ท่านี้เนี่ยน้องพูดว่า sunlight form นะครับผม ซึ่งมันก็โอเคแหละ มันก็ต้องเป็นเป็นคำว่า the dawn นะครับ อย่าอย่าคิดมาก อย่าคิดมาก มันเป็นเรื่องของคำภาษาอังกฤษคำญี่ปุ่นนะครับ อย่าคิดมาก พอกดปุ๊บน้องได้อะไรบ้างนะครับ น้องได้ buff พลังโจมตีแล้วก็ critical boost นะ critical damage boost นะครับสองอย่างด้วยกันนะครับ แล้วทำให้กดใช้ท่าไม้ตายได้ทันที ดังนั้นพอกดใช้ท่าไม้ตายทีนึงปุ๊บ
慈悲なる聖剣を、終焉の諸行をくれたまえ。ファイナルデイブレイク。
เหมือน Excalibur เลย เห็นไหม ความแรงเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ จากเมื่อกี้ Critical ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นี่เป็น สามพันห้าร้อย นะครับ แรงมาก แต่ถ้าเกิดท่านี้เนี่ย เมื่อกี้ใช้ฆ่าศัตรูได้ cooldown จะลดลง สอง หมายความว่า ไอ้ท่านี้เนี่ย จริงๆ ตอนนี้อาจจะ cooldown เหลือประมาณ หนึ่ง turn หรือไม่ก็ reset เราด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตีบวกหนึ่งก็จะลดไปอีกไง คือเฮ้ย แรงและย้ำท่าไม้ตายได้เรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นในด่านหรือเล่นหรือว่าเล่นใน พี วี พี อย่างเงี้ยแล้วมีโอกาสฟาดศัตรูตายนะครับโหไม่อยากจะคิด นี่ถ้าเกิดเอาไปเล่นคู่กับอลิสหรือว่าเอาไปเล่นคู่กับมอริสแล้วก็น้องอาจจะสามารถฟาดทำให้ตายได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ เป็นตัวที่น่ากลัวมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคครับ คราวนี้เรามาสรุปกันนะครับผม ก็สำหรับผมนะครับผมผมแนะนำตามตรงนะว่าถ้าไม่มีชูล่าการเลือก Nina ไม่ใช่เรื่องผิด หรือการที่แบบคุณเห็นคลิปนี้หลังจากที่ชูล่าออกไปแล้วนะครับแล้วมาอยู่ในช่วงของ banner event ของ Nina พอดีนะครับ ก็สามารถกดกาชาเอา Nina ได้ไม่ไม่ไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับผมก็มีข้อดีในแบบของน้องเขานะครับ แต่ทีนี้ผมถ้าพูดตรงๆนะ ตัวผมเองนะครับ มีโอกาสที่จะข้ามกาชาตู้นี้สูงมาก ถ้าเกิดตู้ต่อจากนี้เป็นตู้ของไรซ่าจริงๆ แล้วผมมีชูล่าอยู่แล้ว ผมคงเลือกที่จะไปเก็บตัว limited ที่เป็นไรซ่ามากมากกว่านะครับ เพราะว่า Nina มันมีโอกาสที่เดี๋ยวจะเข้าตู้ธรรมดาไง มันก็ต้องว่ากันต่อไป แต่อย่างที่บอกนะ อาจจะไม่เข้าเร็วๆนี้ก็ได้นะ อาจจะต้องรอนานๆกว่าจะเข้าก็ได้นะ แล้วแต่ทางผู้พัฒนาเลยนะครับ ว่าเขามีแผนที่จะทำอีเวนต์ต่างๆ เรียงลำดับยังไงนะครับผม ก็มีหลายๆสำนักนะครับ หลายๆเจ้า แนะนำว่าควรที่จะกด Nina ในวันสุดท้ายก่อนที่กาชาตู้นี้จะออก เพราะอะไร เพราะเราต้องการข่าวสารที่ยืนยันแน่ๆว่าต่อจากตู้ Nina เป็นตู้ไลซ่าจริงหรือไม่จริง คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครกล้าพูดนะครับว่าต่อจากตู้ Nina เป็นตู้ไลซ่าห ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสมันมีแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราดูตาม patch ของเซิร์ฟอื่นเนี่ยเซิร์ฟ อาร์ ซี เอ็น หรือว่า เจ พี อ่ะต่อจาก Nina มันเป็นไลซ่าแน่นอน แต่เซิร์ฟ global ไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ว่าต่อจากตู้นี้จะเป็นตู้ไลซ่าหรือเปล่า ดังนั้นหลายๆคนแนะนำครับว่า ไม่ต้องรีบกด Nina ก็ได้ รอวันสุดท้ายเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนรอที่แบบผมอัดอัดคลิปเนี่ย กาชาชูล่ามันยังอยู่ แต่ก็จะมีข่าวสารมาแล้วว่า เดี๋ยวเป็นอีเวนต์นี้ต่อนะ เราก็เออเฮ้ยจะมีข้อมูลแล้วว่าเราสามารถที่จะเปิด Nina หรือว่าข้ามไปเก็บไลซ่าดีนะครับ ดังนั้นครับ แนะนำ Nina เป็นตัวละครที่ดีสำหรับใครที่เป็นสายสายเปสายสุลต่าน สายปาวานนะครับ อยากได้คือกดไปเถอะไม่ต้องคิดมาก มัน pick up rate ไง เดี๋ยวมันก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเองแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายแบบเติมปานกลางเติมน้อยอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่ารอให้มันเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องรีบเปิดครับ รอจนประมาณช่วงวัน สอง วันสุดท้าย ให้มันมีข่าวสารว่าอีเวนต์หรือตู้กาชาต่อจากเนี้ยต่อจากนี้น่าจะเป็นอะไร ค่อยกดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ผิดเหมือนกัน เพราะว่าเอา Nina มาตอนมาตอนเนี้ยถ้าเกิดคุณมีแบบมีสีแดงอยู่แล้วอ่ะก็หรือจริงๆตอนนี้สีแดงมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ในช่วงนี้นะ มันยังพอทนไปได้อยู่นะครับผม นี่ก็จะเป็นข้อสรุปของการพูดคุยในวันนี้นะครับ แนะนำว่าผมว่าใครก็ตามที่อยากหาตัวละครที่ burst damage แรงๆในฮิตเดียวนะครับ สีแดง Nina เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ รอประมาณช่วงวันสองวันสุดท้าย รอข้อมูลก่อนดีกว่าว่ากาชาต่อจากนี้น่าจะเป็นอะไร ค่อยมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปพี่ชินนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แนะนำคลิปพี่ชิน ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันด้วยนะครับผมจะได้มีเพื่อนๆมาเล่นเกม Artery Gear Fusion กันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นไลฟ์หรือว่าจะเป็นคลิปฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม